สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น EP ที่ 21 กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูได้นำพระมากมายหลากหลายรายการเลยนะคะ มาไลฟ์ให้พี่ FC รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะหนูมาไวหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นนะคะไม่ได้ลงคลิปก็เลยจะลงประมาณเวลานี้ค่ะ ช่วงเย็นมีภารกิจที่ต้องไปทำนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สะดวกโทรนะคะ สามารถโทรตามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ 0984622642 ค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะคะ สะดวกแอดไลน์นะคะ ลิงก์แอดไลน์จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แค่กดเข้าไปที่ลิงก์ก็สามารถเข้าไปเพิ่มเพื่อนไลน์หนูได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็นรายการที่ 1 เลยนะคะ เป็นรายการแรกนะคะ รายการแรกนะคะมาเป็นสร้อยประคำกระดูกช้างค่ะ ตรงปลายสร้อยจะมีแบบนี้นะคะ เป็นกระดูกช้างนะคะพี่ๆ FC ดูนะคะ ไม่รู้ว่าชัดไหมเอ่ยสร้อยนี่ถือว่ายาวระดับหนึ่งเลยนะคะ ยาวอยู่นะคะสร้อย ถือว่ายาวระดับหนึ่งเลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ เป็นกระดูกช้างค่ะ หนูขอที่300 บาทค่ะ อันนี้มือก็จะเลอะอันนี้มานะคะ เป็นกาวร้อนนะคะ หนูยังหาวิธีล้างไม่ออกเลยนะคะ นี่นะคะเป็นสร้อยกระดูกช้าง หนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นรายการที่1ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2นะคะ มาเป็นแผ่นติดหน้ารถนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรเก่าเลยนะคะ รายการนี้ เป็นแผ่นติดหน้ารถนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ หนูขอที่150 บาทค่ะ เป็นแผ่นติดหน้ารถนะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอที่150 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3นะคะ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ มันหนูจะลืมซูมนะคะ นี่โอเค เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3หนูขอที่300บาทค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ เป็นลูกศิษย์มาปิดไปได้เลยนะคะเหรียญนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อย จังหวัดนครสวรรค์นะคะ หลวงพ่อจ้อยจังหวัดนครสวรรค์ศึกๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้หนูขอที่150บาทค่ะ เป็นหลวงพ่อจ้อยรายการที่4นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5นะคะ เป็นนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะคะ ของ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ สวยๆเดิมๆ หนูขอที่300บาทค่ะ เป็นนางพญารายการที่5นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6นะคะ เป็น บุหนังค่ะ เป็น บุหนังกรอบทองเดิมเลยนะคะ โบราณเลยนะคะ เราจะให้พี่ FC ดูกรอบก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ กรอบทองเดิมๆโบราณเลยค่ะ แล้วก็มาดูตัวพระกันบ้างนะคะ กรอบเขาสวยมาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอที่300บาทเท่านั้นค่ะ เป็นบุหนังรายการที่6นะคะ พี่ FC ท่านใดชอบนะคะ มาปิดไปได้เลยนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นสมเด็จกันบ้างค่ะ เป็น สมเด็จในกรอบเก่าเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ เก่าด้วยเดิมด้วยนะคะ สมเด็จรายการนี้นะคะ หนูขอที่300บาทค่ะ เป็นรายการที่7นะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8นะคะ เป็นพระยืนลีลาเนื้อดำค่ะ เดิมๆเก่าๆเลยนะคะ รายการนี้ PFC ดูด้านหลังเขานะคะ รายการนี้นะคะ พระลีลายืนหนูขอที่200บาทค่ะ200บาทเป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 มาเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 42 ค่ะ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ค่ะ 42 นี่หนูยังไม่เกิดเลยนะคะ เกิด 48 เก่านะคะเหรียญนี้ PPFC ท่านใดชอบนะคะ มาปิดไปได้เลยนะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 ค่ะ รายการนี้โนขอที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นพระคงลำพูนค่ะ เป็นพระทางเหนือนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ๆ พระคงรายการนี้นะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ 300 บาทนี้พร้อมจัดส่งเลยนะคะ รวมค่ากล่องค่าจัดส่งค่าแพ็คในนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น เหรียญหลวงพ่อทองคำนะคะ พระอาจารย์ทองคำ รุ่นหนึ่งนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นรอยหมึกใครเขียนไว้ไม่รู้หรือไม่ได้ทราบเลยนะคะ เหรียญสวยๆสึกๆเลยนะคะ ไม่สึกนะคะ ไม่สึกเท่าไหร่ แค่ขอบๆนะคะ นี่นะคะ วัดคำ เจริญวนารามนะคะ เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่ๆท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะ เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ทองคำมาปิดได้เลยนะคะ รายการนี้หนูขอที่ 300 บาทค่ะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นรายการที่ 12 ค่ะ เป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ๆ มีคราบขาวๆคราบราขึ้นเกาะตามองค์อยู่นะคะ ชัดไหมเอ่ยเหมือนกล้องมันจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะวันนี้ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ เป็นหลวงพ่อเงิน รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองครูนนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อวัน วัดคลองคูน รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300 บาทค่ะเป็นหลวงพ่อหวานรายการที่13นะคะ มือมันดูไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันโดนกาวร้อนมานะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น เหรียญเจ้าแม่กวนอิมปี12นะคะ ช่วงนี้กำลังมีงานงิ้วเลยนะคะจังหวัดที่หนูอยู่นะคะมีงานงิ้วหลายที่มากเลยนะคะ นี่นะคะ เหรียญเจ้าแม่กวนอิม โรงเจปักธงชัย รายการนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจบูชานะคะหนูขอที่300 บาทพร้อมจัดส่งเลยค่ะ ทางเรานะคะมีบริการจัดส่ง EMS จัดส่งไปรษณีย์ไทยนะคะมีบริการโอนเงินจ่ายเลยนะคะแล้วก็เป็นบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วแต่พี่ๆท่านใดสะดวกเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น พระปิดตากันนะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะคะ เดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นยันนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ รายการนี้นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆหนูขอที่300 บาทเท่านั้นค่ะ เป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่15นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ รายการที่16มาเป็น เหรียญอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญปี14ค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะเป็นหลวงปู่มั่นรายการที่16นะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นรายการที่17ค่ะมาเป็น หินภูเขาไฟค่ะเป็นหินรักษาโรคนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะเป็นหินภูเขาไฟนะคะ ควอนตัมนะคะ รายการนี้ขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น พระปิดตาเก่านะคะเป็น ผงคุกรักนะคะ แปลกๆนะคะไม่เคยเห็นเลย ไม่ทราบที่ด้วยนะคะรายการนี้ ปิดตาผงคุกรักหนูขอที่300บาทค่ะเป็น รายการที่18นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะมาเป็นพระทางเหนือกันบ้างนะคะเป็นพระเปิมลำพูนค่ะองค์แรกพระทางเหนือเป็นพระคงนะคะอันนี้จะเป็นพระเปิมค่ะ พระเปิมลำพูน รายการนี้นะคะหนูขอที่300บาทค่ะ เป็น รายการที่19นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่20นะคะมาเป็น พระปิดตาค่ะพระปิดตา ปิดตายันยุ่งนี่นะคะปิดตายันยุ่ง เนื้อสำริดเงินเก่าค่ะ เก่าจริงๆนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยชัดเหมือนจะไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะกล้องวันนี้ นี่นะคะรายการนี้เก่าๆเลยนะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300บาทค่ะเป็นปิดตารายการที่20นะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น พระร่วงทรงเครื่องนะคะเป็น กรุเก่าเดิมเลยนะคะรายการนี้ เดิมๆเก่าๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะหนูขอที่300บาทค่ะ นี่นะคะเป็นรายการที่21นะคะหนูขอที่300บาทค่ะ เมื่อกี้มือเล็กน้อยนะคะเหมือน พูดไปเหมือนจะหลับยังไงไม่รู้นะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น ลีลาเม็ดขนุนค่ะ เนื้อสีดำๆแบบนี้นะคะหายากนะคะรายการนี้ ลีลาเม็ดขนุนดำๆแบบนี้หายากนะคะ มีคราบดินติดอยู่ด้วยนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่300บาทค่ะเป็นลีลาเม็ดขนุนรายการที่22ค่ะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ เป็นสมเด็จนะคะ วัดบางขุนพรหม เก่าๆเลยนะคะ เก่าจริงๆนะคะ แต่ยังสวยอยู่นะคะ รายการนี้ รายการนี้นะคะเป็นสมเด็จรายการที่ 23 นะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อผาเงาค่ะ เหรียญหลวงพ่อผาเงา เป็นเหรียญปี 24 นะคะ วัดพระธาตุผาเงา รุ่นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเททอง อ๋อ เป็นเหรียญเททองวัดพระธาตุผาเงานะคะ เป็นเหรียญปี 24 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อผาเงา รายการนี้นะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นพระปิดตาอีกเช่นเคยค่ะ เป็น พระปิดตาโบราณนะคะ เป็นของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ คราบดินคราบอะไรนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่พี่ FC ดูนะคะ รายการนี้นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วหนูขอที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 26 ค่ะ มาเป็นพระร่วงนั่งนะคะ หลังลิ่มนี่นะคะพระร่วงนั่งหลังลิ่ม กุเดิมๆกุเก่าเดิมๆเลยนะคะ เก่าจริงๆค่ะ รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆ FC ที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปมาเป็นเหรียญนะคะ เป็น พระพุทธบาท มงคล พระพุทธเกศมง พระพุทธ เกศมงคลนะคะ เป็นเหรียญปี 14 ค่ะ เป็น งานผูกพัทธสีมาอุโบสถวัดท่าช้างนะคะ เป็นเหรียญวัดท่าช้างปี 14 ค่ะ สวรรคโลก รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆ FC ที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นปิดตาอีกแล้วนะคะ เป็น เหมือนจะเป็นสังกระจาย อ๋อ ปิดตาสังกระจาย เป็นสังกระจายเนื้อเก่าโบราณเลยนะคะ เนื้อเขาเก่าจริงๆค่ะ สังกัดจายปิดตาสังกัดจายรายการนี้นะคะหนุ่มขอที่300บาทค่ะเป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่29ค่ะเป็นรูปหล่อพระอุปคุตนะคะ พระอุปคุตหลวงปู่หง รายการนี้นะคะพระอุปคุตเป็นรายการที่29หนูขอที่300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นรายการที่30ค่ะ รายการที่30นะคะเป็นพระยอดธงนะคะ พระยอดธงจังหวัดอยุธยาค่ะ เก่าโบราณเลยนะคะรายการนี้ รายการนี้หนูขอพี่ๆ FC ที่300บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นสมเด็จนะคะเป็นสมเด็จจิ๋วๆเลยนะคะเป็นสมเด็จหินแกะค่ะ แกะได้สวยมากเลยนะคะกริปเลยนะคะ แต่มีรอยบิ่นตรงนี้เล็กน้อยนะคะเป็น สมเด็จหินแกะน่าจะเป็นหินอ่อนหรือหินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สวยนะคะองค์นี้เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดชอบนะคะหนูขอที่300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นนอแรดนะคะเป็นนอแรดเก่าโบราณเลยนะคะ เป็นคล้ายๆเครื่องรางของขลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทางด้านหนึ่งนะคะ พี่ๆ FC มีติดตัวไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะ เป็นนอแรดนะคะเก่าๆเลยนะคะของเก่าของโบราณรายการนี้นะคะหนูขอที่300บาทพร้อมจัดส่งเลยค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น รายการที่33ค่ะเป็น หลวงพ่อทบปี10วัดชนแดนนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อทบ เป็น เหรียญปี10นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการปิดท้ายค่ะเป็นรายการที่34นะคะมาเป็น พระเนื้อว่านนะคะเก่าเดิมเลยนะคะ โบราณเลยนะคะรายการนี้ มีคราบเหลืองๆเหมือนดินหรืออะไรติดอยู่นะคะ เก่าจริงๆค่ะเก่าสวยด้วยนะคะรายการนี้ รายการนี้นะคะเป็นรายการปิดท้ายขอที่300 บาทค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ EP ที่ 21 ได้จบลงแล้วนะคะ หนูขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามาปิดพระหนูนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า EP ที่ 22 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ